สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับผมมาแชร์ให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมแอมตัวนี้นะครับ เอช ที สองหนึ่งนะครับ ไม่ต้องโฟกัสตัวคาปาด้านข้างนี้นะครับผมพอดีว่าเพื่อนๆส่งมาให้ผมเช็คแล้วก็ตรวจสอบให้นะครับผมก็คือว่ามีเสียงช็อตนะครับผมมีเสียงช็อตออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันผมกันนะครับผมว่าเสียงช็อตที่ว่าเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วก็มาจากไหนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอช ที สองหนึ่ง นะครับผมกำลังวัตต์ก็เช่นเดิมนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ บวกสองร้อยยี่สิบนะครับ ก็ใส่คาปามานะครับผมอันนี้เพื่อนๆสั่งซื้อมาเนาะใส่คาปาก็กำลังวัตต์ก็จะเท่าเดิมนะครับผมก็ช่วยเพิ่ม ช่วยรักษาแรงดันให้มันคงที่นะครับผมเวลาอัดแรงๆมันก็จะไม่วูบไม่วาบนะครับ ก็กำลังวัตต์จะเท่าเดิมนะฮะไม่ได้แรงขึ้นนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ทำการ ใส่ใส่ลำโพงเข้าไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับผมว่า แอมตัวเนี้ยมันเปิดติดอยู่หรือเปล่าหรือว่าที่มันมีเสียงมันมีเสียงเพราะอะไรนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นกันครับผมว่าพอเราแก้แล้วเนี่ยมันจะหายหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราเสียบ อ่าเดี๋ยวจะเสียบ ไฟไปนะครับ เปิดติดหรือเปล่าโอเคนะครับ หนึ่งสองสาม อ่ามีเสียงแค่แค่แค่นะครับผมเห็นไหมฮะ เพื่อนๆคงคิดว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นการช็อตนะครับผมเท่าที่ดูตอนนี้คือแอมติดปกตินะครับผม เดี๋ยวเราลองปิดและเปิดใหม่นะฮะ ดูนะฮะ ขอดูนะครับผม เนี่ยคาปามันเยอะใช่ไหมครับผมเสียบแรงใจเข้าไปผมถอดออกปุ๊บเนี่ย ซึ่งมันน่าจะเปิดติดนิดนึงนะฮะเห็นไหมฮะ มันติดแป๊บนึงนะครับเพราะว่า แรงใจมันเยอะนะครับผมแรงใจอ่าตัว สำรองไฟมันเยอะนะครับ มันยังจ่ายไฟไม่หมดนะฮะ มันก็เลยยังหมุนได้อยู่ยังทำงานได้อยู่นะครับ โอเคนะฮะ เห็นไหมดับแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองเสียบไฟใหม่นะครับแล้วก็เปิดใหม่นะครับว่ามีเสียงช็อตหรือเปล่านะครับ ให้มันชาร์จให้เต็มที่กันนะครับปึ๊บเปิดครับ อ่า มีเสียงเคาะแคกแคกนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยววิธีการแก้ไขเบื้องต้นของผมก็คือ ใช้ตัวนี่นะฮะน้ำยาตัวนี้นะครับผม น้ำยาซาบินสองหนึ่งห้านี่นะครับเป็น Contact Cleaner นะครับผมอันนี้มองไม่เห็นแล้วนะฮะ มองไม่เห็นแล้วมันผมเก็บไว้นานมากเลยนะครับแต่ว่าใช้เรื่อยๆนะฮะ โอเคนะครับผมไปหาซื้อกันได้ตามแอป อ่าแอปออนไลน์ทั่วไปนะครับผม พิมพ์ว่าน้ำยา Contact Cleaner นะครับ Contact Cleaner ฮะผมไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายนะครับผมก็ชี้เป้าแล้วกันเนาะไปค้นหากันดูนะครับ เดี๋ยวจะทำการถอดเพลทหน้าออกก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการฉีด น้ำยาตัวเนี้ยเข้าไปนะครับผมที่วอลลุ่มนะผมว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ โอเคนะฮะ ต้องทำการถอดด้านล่างออกก่อนนะครับผม เพื่อที่จะถอดเพจหน้าออกนะครับ สักครู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะฮะ ถอดเพลทหน้าออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ ก็เรามาเปิดเล่นอีกทีก็ได้ครับผม ดูนะฮะ ต้องมั่นใจครับว่าข้างล่างไม่มีอะไรครับ ผมวางกับพื้นนะครับ เพราะว่ามันจับไม่ได้นะครับ เนี่ยมีเสียงเคาะแคกเคาะแคกเห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการฉีดน้ำยาเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์แรงดันไฟในนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่าแรงดันมันค้างอยู่ในนี้เนาะ ในนี้เยอะนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วนะฮะ เพราะว่าป้องกันไม่ให้ ป้องกันไม่ให้มันมีกระแสไฟอยู่ในนี้นะครับผม เดี๋ยวมันจะทำให้ช็อตได้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการฉีดน้ำยาตรงนี้นะครับผม ฉีดเข้าไปเลยนะครับ มันเป็นน้ำยาที่ฉีดแล้วเดี๋ยวมันก็แห้งนะครับ ฉีดไปตามชุดวอลลุ่มเลยนะครับผม ฉีดเสร็จแล้วก็ exercise volume นะครับผม นี่นะฮะ เปิดปิดเปิดปิดนะครับผม เพื่อให้น้ำยาเนี่ยมันเข้าไปชะล้างสิ่งสกปรกนะครับผม อาการนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการเกี่ยวกับความสกปรกนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าหลังจากที่เราฉีดแล้วแล้วก็ อ่า exercise ของ volume แล้วนะครับ มันจะดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผม นะฮะ เคสนี้ก็มีสองกรณีนะครับผม ใช้น้ำยาฉีดอย่างที่ผมฉีดนี่นะครับ กับเปลี่ยน volume นะครับ เท่าที่ดูคืออุปกรณ์ทุกตัวไม่น่าจะมีอะไรเสียหายนะครับ มีแค่ตรงนี้แหละครับผม ที่เราเจอว่ามันคอกแคกคอกแคกนี่นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้มันแห้งสักครู่นะครับผม เพื่อที่จะทำการ test อีกรอบนะครับ ว่าจะหายหรือเปล่า นี่นะฮะ ดูนะฮะ volume มัน นี่ฮะ เห็นไหมครับ ตอนแรกมันรู้สึกว่านืดๆใช่ไหม ตอนเนี้ยมันเบาแล้ว ข้างในมันรู้สึกว่ามันจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าฉีดแล้วหายหรือเปล่า ถ้าไม่หายเปลี่ยน volume แล้วหายหรือเปล่านะครับผม โอเคนะฮะ มาเดี๋ยวมาดูกันครับ รอสักครู่นะฮะ โอเค มาเดี๋ยวทำการทดสอบกันนะครับ เปิดนะครับ อ่ะเงียบกริบเลยไหมฮะ เงียบกริบเลยนะครับผม เห็นไหมฮะ ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงแล้วนะครับผม แต่ว่ารู้สึกว่าวอลลุ่มจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ มันดัง อ่า มันหลวมนะครับผม มันหลวมก็คือแบบมันไม่มีความนืดหน้าสัมผัสมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลองเชื่อม กับบลูทูธดูนะครับผมว่า อ่า ถ้าเชื่อมบลูทูธแล้วเนี่ย มันเร่งเสียงลดเสียงได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้ามันยังลดได้เพิ่มได้ก็คือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะถามเพื่อนๆนะครับ ที่ส่งมาให้ผมแก้ไขนะครับว่าเอ้ยต้องเปลี่ยนเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่า อนาคตอาจจะมีปัญหานะครับ โอเค เดี๋ยวจะทำการเชื่อมต่อสักครู่นะครับ โอเค เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปิดเพลงเทสกันนิดหน่อยนะฮะ ว่าเสียงดังลดเสียงเพิ่มเสียงได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผม เพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับผม รีเสียง เพิ่มเสียงครับ
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คน วายหากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะ
โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ เป็นอันว่าสำเร็จนะครับผม หลังจากที่เราทำการฉีดทำความสะอาดไปนะครับผม ถ้าไม่หายแนะนำเปลี่ยนวอลลุ่มนะครับ แต่ตัวเนี้ยรู้สึกว่าวอลลุ่มนะครับผม มันจะหลวมๆนะครับผมเนี่ยนะฮะ มันจะหลวมๆก็คือแบบมันเปิด
Mode.
มันเปิดปิดเปิดปิด อันนี้มันเชื่อมต่อฮะ ผมไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับผม แต่แต่แรงดันไฟนะฮะ มันติดอยู่ในคาปานะครับผม เดี๋ยวมันก็ดับไปนะครับ เพราะว่ามันค่อยๆคลายประจุใช้งานไปเรื่อยๆมันก็หมดนะฮะ โอเค ก็คือเนี่ยนะฮะ มันหมุนง่ายนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปถามเพื่อนๆอีกว่าต้องเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่มีเสียงคอแคกแคกให้รำคาญใจแล้วนะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมที่จะมาแชร์เพื่อนๆได้รับทราบ แล้วก็ลองลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้ก็ไม่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผม บ๊ายบาย